สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็พบกับช่องน้ำอ้อย NA Channel นะคะ วันนี้นะคะหนูก็จะมาถ่ายให้ดูว่าวันหนึ่งนะคะ ก็คือ หนึ่งวันนะคะ หนูทำอะไรบ้างนะคะ ก็คือจะเป็นหนึ่งวันของหนูนะคะ แบบ ก็จะถ่ายให้ดูว่าหนูทำอะไรบ้าง ทำยังไงอะไรนี้ค่ะแต่ว่าตอนนี้หนูก็คือ หนูไม่ลงคลิปนานมากนะคะ เพราะว่าหนูก็ เรียนนะคะ แล้วหนูว่าจะลงอยู่นะคะ แต่ว่าทีนี้ มันก็เลยสอบปลายภาคก่อนนะคะ หนูก็เพิ่งสอบปลายภาคเสร็จนะคะ แล้วทีนี้ก็รอไปฉีดวัคซีนแล้วก็เปิดเรียนอีกครั้งค่ะ แต่ว่าตอนนี้หนูก็อยู่บ้านไปก่อนนะคะ สอบเสร็จแล้วแต่ว่าก็จะไม่ได้เรียนออนไลน์แล้วนะคะ ก็จะต้อง ไปฉีดวัคซีนแล้วก็ รอครูนัดไปฉีดวัคซีนแล้วก็ไปเรียนค่ะ แล้วตอนนี้หนูก็เพิ่งตื่นนะคะ หนูก็ยังไม่ได้กินข้าวแล้วก็ ยังไม่ได้อาบน้ำเลย <laughs> นะคะ ตอนนี้นะคะหนูก็จะ ให้ดูนะคะว่า เป็นยังไงบ้าง ค่ะ ตอนนี้นะคะหนูก็จะ ตอนนี้หนูก็เพิ่งตื่นนะคะเวลาหนูเพิ่งตื่นนะคะ หนูก็จะต้อง หนูยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยนะคะ หนูว่าหนูจะอาบน้ำก่อนนะคะ วันนี้ ค่ะ หนูก็จะ ไปอาบน้ำนะคะ เดี๋ยวหนูอาบน้ำเสร็จจะต้อง มาเจอกันอีกครั้งค่ะ
Hear the night storm young. Feel my soul at the fear. Through the dust into archlight. Нэвтэрнэ. Oh yeah, oh yeah, oh yeah.
อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะตอนนี้หนูก็กำลังทำกับข้าวนะคะ ก็เป็นหนูทอดไข่ดาวนะคะ แล้วก็มีข้าวผัดนะคะ นี่นะคะ ก็เป็นบรรยากาศนอกบ้านนะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศตรงครัวนะคะ โอเคค่ะ นี่หนูก็ทำเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวก็จะไปกินข้าวแล้วนะคะ นี่ค่ะก็จะเป็นข้าวผัดกับไข่ดาวนะคะ ตอนเช้าเนาะตอนนี้คือข้าวเช้าอยู่นะคะ หนูก็จะ กินข้าวก่อนนะคะค่อยไปทำพวกงานบ้านอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นวันปกติหนูต้องเรียนนะคะ แต่ว่า อันนี้หนูสอบปลายภาคเสร็จแล้วนะคะก็เลยไม่ได้เรียนแล้วนะคะ ค่ะ นี่นะคะก็เสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็น่ากินนะคะ เรามาลองชิมกันนะคะ ค่ะหนูก็ ขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะ เดี๋ยวก็ ทานข้าวเสร็จเดี๋ยวมาเจอกันค่ะ
What do you want to see?
ตอนนี้นะคะก็ทำงานบ้านอะไรเสร็จแล้วนะคะ ก็คือแต่ว่ายังไม่กินข้าวเที่ยงนะคะ หนูก็ รอกินข้าวเย็นเลยก่อนนะคะ เพราะหนูไม่ค่อยกินข้าวเที่ยงนะคะ เพราะว่าหนูก็จะ ช่วงบ่ายๆก็จะพักผ่อนนะคะ นี่ค่ะก็จะเป็นบรรยากาศนี่นะคะ ก็คือรั้วเสร็จแล้วนะคะ อ้าว นี่นะคะ คุณพ่อก็เพิ่งมานะคะ นี่ค่ะก็จะเป็นรอบๆบ้านค่ะแล้วก็เข้าไปดูในบ้าน ต่อเลยนะคะ วันนี้นะคะก็จะไม่มีอะไรนะคะ ก็จะมาถ่ายคลิปให้ดูเฉยๆว่า วันหนึ่งทำอะไรบ้างนะคะ ก็เหมือน หนึ่งวันนะคะ แต่ว่า นี่นะคะก็คือ หนึ่งวันก็จะทำประมาณนี้นะคะ ก็ไม่ได้ทำอะไรเยอะเนาะก็ เหมือนกับแค่ กินตื่นมากินข้าวอาบน้ำไปฟันแล้วก็ทำงานบ้านนะคะ ตามปกติ ค่ะ ตอนนี้นะคะก็คือตอนบ่าย อันนี้คือบ่ายแล้วนะคะ เดี๋ยวหนูก็จะขอไปนอนกลางวันก่อนนะคะ หนูไปนอนเอาแรงมา แล้วตอนเย็นหนูจะมาถ่ายให้ดูอีกทีนะคะว่า ตอนเย็นจะกินข้าวกับอะไร หรือว่าจะทำอะไรกินหรือจะเป็นยังไงนะคะ ก็ รอดูได้เลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะก็เป็นตอนเย็นแล้วนะคะ ก็คือ กินข้าวเย็นนะคะ ข้าวเย็นวันนี้ก็คือก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก็ นี่ค่ะก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวร้านนี้อร่อยมากเลยนะคะเพราะว่าไปกินกับพี่บ๊อบบี้มา แล้วทีนี้มันก็เลยมีในแก๊ปนะคะ ก็เลยสั่งมากิน ค่ะวันนี้นะคะก็หนูก็จะมาจบคลิปนะคะ เพราะว่ามันก็ <laughs> ตอนนี้นะคะหนูก็เหลือที่กินข้าวแล้วก็ อาบน้ำนอนแล้วนะคะ ก็พรุ่งนี้นะคะหนู อาจจะลงคลิปอีกนะคะ เพราะว่าก็ต้องรอดูก่อนว่าถ้ามีคอนเทนต์ทำหนูก็จะ หาคอนเทนต์มาทำลงนะคะ ค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะหนูก็จะ ไป กินข้าวอาบน้ำนอนแล้วนะคะ ค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องน้ำอ้อย NA Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย